สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเมนูอยู่สามอย่างคือเก่าค่ะ อันหนึ่งก็คือไข่แกงส้มไข่เจียวชะอมนี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวหนูสิเจียวไข่ชะอมค่ะ แล้วอีกเมนูหนึ่งก็ผัดคะน้าปลาเค็ม แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็นปลาจาระเม็ดทอดราดน้ำปลาค่ะ เมนูง่ายๆ แบบบ้านๆ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มาจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เอาไข่ลงไปเจียวกันค่ะพี่น้อง ไปเจียวให้มันเหลืองหอมค่ะ ค่อยมาเฮ็ดน้ำแกงส้มแล้วค่อยปรุงกันอีกรอบหนึ่งจ้า หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยค่ะ พอหม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ต้มจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าไข่เจียวเราเจียวสุกแล้วค่ะต้มให้พอมันร้อนจักคราวหนึ่งก็เอากุ้งสดใส่ค่ะ กุ้งสดใส่จั่งซี้ค่ะแล้วปิดไฟกินได้เลยค่ะพี่น้องมาจ้าเรามาเฮ็ดเมนูต่อไปเลยค่ะ
แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูกับข้าวแลงนี่ค่ะนี่ค่ะเฮ็ดหัวสักหัวขวมก็เสร็จแล้วแต่ละเมนูค่ะพี่น้อง อันนี้ผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ คะน้านี่หนูก็เอาไปลวกก่อนนะคะพี่น้องค่อยเอามาผัดใส่กับปลาเค็มหอมๆค่ะ นี่จ้าเพราะว่าถ้าลวกแล้วผัดมันก็จะผัดง่ายค่ะ อันนี้เป็นแกงส้มไข่เจียวชะอมกุ้งสดชะอมนี่หนูสิต้มสุกเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นสิมีกลิ่นชะอมเหม็นๆถ้ามันสีเขียวๆนะคะ นี่จ้ะอันนี้เป็นปลาจาระเม็ดดำทอดราดน้ำปลาค่ะกรอบๆเค็มๆกินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดีปานหยังค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดกินเผ็ดแหน่ก็มีน้ำปลาพริกจักถ้วยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บน้ำปลาพริกกระเทียมบีบบักนาวใส่เอามากินกับข้าวเมนูพวกนี้ล่ะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้เราเจริญอาหารขึ้นกว่าเก่าค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเมนูอาหารแลงนี่ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวนำกันทุกผู้ทุกคนกินง่ายๆบ้านๆคือเก่าล่ะค่ะ มาจ้า